อยู่นี่พอเบิ่งผู้บ่าวเนาะบักงามเนาะบักสุดๆเนาะดูล้อเนาะ
เวลาว่ามา
ละชอ
ลาเชาะ
ละชอ
ลาเชาะ
เขาก็กินมาเขาก็กินชิ้นหมูเขาก็กินชิ้นควายเขาก็กินเขากินหมดเขาเบิ่งเขากินตีชิ้นหมู
น่ะ
ตีชิ้นม้าชิ้นแมวเขาบ่กิน
สบายดี บอกคิง ม่วนแท้ ปิดกันปิดกัน
ปิดก้อนอ่านมา
อยู่ที่รบกันก่อน ไปงานเจ้าบ่ ฮะ เนี่ย ไปงานเจ้าบ่กินข้าวช่วยแล้วบ่
ก็ช่วยอ่ะ
กินแล้ว เดี๋ยว แม่เม็ดกำลังรุดยา
ยึดยา
ซุปหมวก เท งามแท้ ฮะ เอาดุดดุด
ลูกยงเจ้ากินข้าวแล้ว
มากระตื้น ว้ายปะห้ำแมว ไอ้บุญรอด ปะห้ำปะห้ำนุ่งชงนุ่งชง นุ่งชง นุ่งชงนุ่งชง
นุ่งชงไหม
นุ่งชง เกี่ยมเครื่องเลยนี่แน่ ไม่มิด
แม่แก้มเครื่องแม่ไปป่าพุทธ
คำนตีบ่ทันบ่
บอกข้างเนี่ย
ฮะ
บอกข้างเนี่ย
บ่คำ ไปได้อยู่ อันนี้ก็แม่นบ่อันนี้ก็เอาไปบ่
แม่นไปหั่น
อันนี้ก็เอาไป
ลุงชง
เอาคิง ปิดปิดปิด อันนั้นให้เด้
ปิดแม่
นี่ผู้ใดเอามาให้นี่นะ
จะเอาอันเตอ
เอาไปพุ่นบ่
วัน เอาพุ่นเนี่ย
โอ
มัน้เกี้ยงมา
ลูกเวียงมาได้เครื่องไล่เนาะ เราจะเอาขึ้นไปป้า เท่านี้ก็ไปบ่
ไป
เอาไป เป็นยงเนาะ
นุ่ง
ยงไล่
ตกแดง
โอ้บอกว่าเขาทามือเช้านี้มันนั่งอยู่นี้ เราไปจุกปูจุกปลาบ่เฮิงไปซ้ำมือนี่มา อยู่ว่าอยู่มันดนแล้ว
ข้าม
โอ้ย
<laughs> ไปซอกปูซอกปลา
ไปผู้เบ้าสิ
<laughs>
เจ้าบ่ไป
โอ้ยลูก
เจ้าบ่ไป เจ้าบ่ไปไปซอกปูซอกปลา อยู่นี่พอเบิ่งผู้บ่าวเนาะบักงามเนาะบักสุดๆเนาะดูล้อเนาะ
มีบ่สาลีมีบ่ ฮะมีผู้บ่าวมาบ่
นี่ก็
นี่หูเบามา
มายัง
ออกมาลิ้นดำซื่อๆเนี่ย
ผู้บ่าวมาลิ้นน้ำ
เลย
อยู่ไสผู้บ่าวบ้านใด
บ้าน บ้านขยางเขามาลิ้น
บ้านนาขยังเข้ามา โอ้เข้ามาซื้อยาบ่
เขามาที่ละ
เขามาซื้อยา
เข้ามาซื้อยาแล้วเข้ามาเล่นน้ำ แม่นบ่แม่น
แม่น
ไปมื้อแลงนี่บ่ไปมื้อแลงนี้
ฮะ
ได้แล้วเอามากินอยู่พี่
ใจเขามักกินอยู่พี่นะ
เอามาได้มาเอามาหลายๆ
เออ ได้จกไอ้ปูไอ้ปลาเบิ้งก็ได้จกเบิ้งก็ได้น้ำน้อง นี่ก็จกเอาได้
จกเอาได้เนาะ
เนี่ยพวกอะไรนะ
เออเบาได้อีไล อีไลก็มานี้ แล้วแล้วบ่ทางสวนแล้วแล้วบ่
เดินแล้ว
แล้ว บ่เฮ็ดไร่บ่บ่ทางไร่บ่
ทางเอาเดี๋ยว นั่นละพอเลย
น้อยนึง บ่ไล่ไปห้างสวนนะเมื่อเช้านี้ มื้อแลงพักผ่อน
ติ๊กเลย เลย
รับ
จะรับและ
อีติ๊กรับ แน่
มากินข้าวเนี่ยไปนั่งอยู่นอนจิก โทรศัพท์หันเบิ่งแต่รถโทรศัพท์
เบิ่งโทรศัพท์แล้วไปรับ
เอาเป็นอย่างห้องก็
เนี่ย
ถึงแล้วมันนำมา
ห้องมาสิบุญนำมาเนี่ย เขาโทรมาละมา
มาโตะ
ชาลี มาน่ะภาษา เผ่าว่าแนวใด
บ่ฮู้
บ่ฮู้
โป๊ะปึ้ง
ฮะ ยังบ่ฮู้
บ่ฮู้
อ้าว มาก็ว่ามาเนาะ แม่นบ่
มาเจ๊
มาก็เอิ้นมาเนาะ
เอิ้นมา
เออ
บ่แม่น
โอ้
มาเนี่ยบ่แม่นผู้เล่าว่ามา
เออพวกเราว่ามา
ละชอ
ละเชาะ
ละชอ
ละเชาะ
อีเมหูอีเม
โอ้
ทำอีเมแล้ว
ละเชาะเนาะ
ผู้เล่าละว่าชอ
คนลาวว่ามา
โอ้มา
<laughs> แล้ว
อยู่ผู้อยู่ลงนี่ก็เอิ้นมันชอตุชอ
ละเชาะเนาะ ภาษาไปนี่ชวกเชาะ
ตุชอ
ตัวเชาะ
ตุชอ
บ่ภาษาไปนี่ว่าชั่ว ชั่วบ่แม่นชอก
ชั่ว
ชวก
ชั่ว
ชวก
โอ้
ภาษาไปเด้ภาษาไปบ่อนบ่เชิกอยู่นะ ชวก
ชั่ว
ภาษาซาวลีเชาะ ชอก
ละชอ
ละชอก
ละชอแมว
ละชอกแมว
ตัวแมว
ตัวแมว แม่เม็ดกินแมว กินบ่ แมว
แมว
ตัวแมวน่ะ
บ่กินดิ
กิน
กิน
<laughs> เห็นแม่เม็ดกิน แม่นบ่
แม่นแม่กิน
กินตะกี้กินเนาะเดี๋ยวนี้บ่กินแล้ว
อีลูกบ่กินอีลูกอ่ะ อีลูกบ่กิน
แม่บ่ได้นี่แม่ก็บอกกินคือกัน
คือบ้านงิม แมวเขาก็กินหมาเขาก็กินชิ้นหมูเขาก็กินชิ้นควายเขาก็กินเขากินหมดเท่าเบิ่ง
น่ะ
เขากินตีชิ้นหมูตีชิ้นม้าชิ้นแมวเขาบ่กิน
แมวบ่กิน
บ่กิน จุบ้านงิมหันเขากินหมด
จุบันงิมกิน บันงิมจุบันงิมนี่
จุบัน
ลูกพี่ไปพุ่นบ่
ก็ลุกมาไป
พาไปพุ่น จุบันงิมมันพาแด
บ่ค่อยปันค่อยไปโลกนะ
ให้บันงิม
ไทยบ้านนางงิม้
โอ ไทยบ้านน้ำงิม
ไทยบ้านนางงิมเขาก็มานี่ดิมาที่มือมันว่าเนี่ยเขามา
เออมานี้มาเห็นซาลี่เลยเนาะ
เขามา
อ๋อ
เขามาถ้ามันพอสั้นนี่ตาย ตายแล้ว เขาถ้ามันว่านี่ตาย
อืม
พอสั้นตาย
ก็ฉัน
อย่างตีแม่อัน ชื่อหยังก็ แม่ชื่อบุญมี บุญมียังลูกชายลูกชายช่วงแล้วซ้ำนี้ไปเข้าโรงเรียนปานนี้มาหู
อยู่บ้านงิมน่ะเนาะ
อยู่บ้านงิม
อืม พอสั้นทันตายแล้ว
พอสั้นให้ตาย
อ๋อ
ยังตีลูกเบ้ากับ ผู้บ่าวแม่ สองคนพ่อนี่ตาย พ่อนี่ตายยังตีลูกเบ้ากับแม่ ลูกสาวจัก มันว่านี้ลูกบ่ได้เว้าเบิ่งตายบ่ฮู้หยังฮู้
วันนี้มาฮอดนี่
บ้านงิม เขาเฮ็ดบ้านงิมมา บ่ลืมบ่ยังแหละบ้านงิม พ่อฉันนี่ตาย ว่ามาเบิ่งผู้สาวเอาตาย ตายแล้ว นางตีแม่หันกับผู้บ่าวสองคน
ยังแต่แม่กับลูกชาย
ลูกชายมา
ช่องคน
สองคน อันมาเขามาเบิ่งอยู่นี่เขาบ่ได้ไปซิเด้อแหละอยู่นำเฮา
มาลิ้นน้ำเจ้า
ตีแม่อันพ่อนี่ตาย พ่อบ้านงิมหันบอกว่าตายว่ากลับมาเบิ่งผู้เช่าอีมี่มันตาย ตายตีฮอดที่บัดไปลิ้นนั่นแหละ
ไปลิ้นคำอุ่นหันเนาะ
ไปลิ้นบุญนั่นแหละเขาตาย ตาย พ่อนี่ตายปะ
ยังที่ลูกบ่าวกับแม่
ยังสองคนบันงิมหันเขามาบอกว่ายังสองคน
แม่อีมี
อันนี้แม่อันนี้ลูกชายสองคนนั่งอยู่หัน
ลี
ลูกชายบ่มาพี่ติ
บ่มา
บ่มา โอ้เข้ามาซื้อเครื่องหลายเนาะ
เขามาชื่อเอายา
เข้ามาซื้อยาหลายเนาะ โอ้รอท่าบักหลายๆนี่
เด็กน้อย3คนเขาก็มาไทยบรรณกองหู
ฮานากอง
ไทยบรรณกอง
อ๋อ แม่นบ่บ่ไร มันเข้ามาซื้อยาบ่
แม่เนี่ยเขามาซื้อยา
มาซื้อยาเนาะ โอ้ ฟันปอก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 บ่ได้ไปฟันบ่ว่างเนาะบ่ว่างเนาะ
มันมาว่าง
ตุบตุบมันบ่ว่าง หาว่างแล้วจึงไปฟัน
แม่เขาว่างไปพอนเอา
โอ้ แม่เม็ดก็ไปฟันบ่ บ่ไป
บ่ไป
เป็นหยังบ่ไป
อ๋อบ่เป็นหยังบ่ไปเขาพุดเป็น
หาข้าฟักกันเนาะ หาข้าวเฮ็ดก่อนเนาะ
ไปก่อน
เอาแม่เม็ดเกี่ยมสิเข้าป่าเลยเนาะ
แม่เฮา
เดินป่า
แม่เฮามาเนาะนอน3คืนไปป่า มาแล้วมานอนนี่ ไปป่า
มาซ้ำคืนแล้วไป
3คืนไปมันนึงว่างนะ
จะเอามาของกิน เอามาซ้ำนี้ เอาลูกอีไหล
เออโดย เอาของกินมาให้
ลูกอีไหลนี่ก็เอาจ่ายเอาเงิน200,000
เอา ได้ของกินมาให้อีไล
อีไหลลูกอีไหล เอาเมียเนี่ย
ลูกอีไล โอ้ สวัสดีก็ได้บ่ได้ของกินนะแม่บ่
ได้แม่มาตอนมา
แม่เจ้าแท้เนาะนี่เนาะ
อันนี้แม่เฮา
แม่มีเด้แม่มีเด้เป็นนาบ่
พ่อ อยู่หัน มันเป็นน้า
อืม
กินปลาได้บ่
เป็นน้องเป็นน้องแม่มิตรนี่บ่
กินเอยไม่
เป็นเอื้อย
เอ้ยอีมีหัน แล้วเอ้ยอีมีแหละเกิดก่อน
เออ
แล้วน้องเอิ้นน้องเนี่ยน้องเกิดลุ้น
ตะกี้มันเป็นลายชุ่มไป แปะหัวชีเดนหัน
เขาจะยังน้อยแม่ยังอยู่แม่เจ็บไปเจ็บมา แปะลายชุ่มหันเขาก็เอาหูปุ่มปัว กิน
ย่างให้บุญหลอด
ชุ่ม
โอ้
ช่วงแกมาเนี่ยก็ มาปันมันนักกองเนี่ย
ย่างแล้วมาบ้านนากอง
ย้ายมาแล้วมาเบิ้งปันนักกองเนี่ย
โอ้ ย้ายมา
ย้ายมา
อ๋อมาอยู่นำรถสูงแต่กี้
จิกกี้เขาอยู่ที่ลาชุงแปะลาชุงเนี่ย แปะปนาเวนแปะปัน ปัดเชียงเขาอยู่หันเขาก็อยู่หัน ตึง อึดหนึ่ง ปีหนึ่งก็มา
ปีนึงก็มา
นี้
แม่เม็ดไปอยู่บ่อนเก่าบ่
เขาไปอยู่ที่บ้าน
บ่ได้ย้ายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ย้าย
สลี
บ่ได้ย้าย
อยู่ปกอยู่บ่อนเก่าหั่นเลย
มันก็ปกอยู่ที่บ้านเก่าหั่นแหละ
เวนตี้ไอ้แก้วที่บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่น
ไอ้เกียวไอ้เกียวมาแล้วเข้ามานี่
อีแก้วนี่ก็มาอันนี้
ถ้าไอ้แก้วเนาะ
อ๋อ
ไอ้แก้วเอาเครื่องมาให้บ่
ไอ้แก้วเขาบ่
อ๋ออีแก้วก็เอาเครื่องแล้ว
เอาเครื่องมาให้
เอาเครื่องมา
บ่แม่น
บ่แม่นเขาโลมาเบิ่ง ยากับคนแด
โอ้เข้ามาซื้อยา
เขามาซื้อยา
ไอ้เกียวแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาจำไปเลย ในคนอื่น
นี่บ่แม่นเขาไปนั่งอยู่พุ่น
โอ้มีคนมาซื้อยาพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้พอกินก็รับนี่ กินแล้วเมาเลยตีพอกินไหม
บ่ได้กินที่เหล้าน้ำเบียร์ปดมือปดมือ3 มื้อ 6 มื้อ
กินแล้วบ่ พอกินกินแล้วบ่
ผัวเขากินเหล้า
กินแล้ว
กินเหล้า
มื้อนี้ได้ มื้อนี้
อ๋อกินเหล้าคนนี้
กินมื้อนี้
กินเช้า
กินแต่เช้ามา
โดย
เอา
สบายดี
สบายดี มาแต่ไส
เออลุงน้ำพูดมา
เอามาแต่น้ำพูนพี่น้อง
โดย
มาซื้อยาบ่ โอ้ นี่ พี่น้องน้ำพูนมาซื้อยา โอ้หลายบ้านหลายเมืองมาซื้อเนาะ
โดย
จ้ะ